พระวินัยพระไตรปิฎกเล่มหนึ่ง มหาวัง ภาคหนึ่ง ผมไม่ได้ทำยาฉัน แต่ผมฉันอาหารพอแก่ความต้องการ จำวัตรพอแก่ความต้องการ สรงน้ำแก่ความต้องการ ครั้งฉันอาหาร สรงน้ำ จำวัตรพอแก่ความต้องการแล้ว เมื่อใดความสับสนเกิดแก่ผม ราคะรบกวนจิตผม เมื่อนั้นผมก็ใช้มือพยายามปล่อยอสุจิ ขออภัยนะคะ เขาเขียนมาอย่างนี้ อาวุโส เสยกะ คุณพยายามปล่อยอสุจิด้วยมือ ซึ่งเป็นเครื่องฉันอาหารที่เขาถวายด้วยความศรัทธาหรือ เป็นอย่างนั้นขอรับ บรรดาภิกษุที่ฉันน้อย สันโดษ มีความละอาย มีความรังเกียจผู้ใดต่อสิกขาต่างก็เพ่งโทษติเตียน โพทนาว่า ไฉนท่านพระเสยสกะจึงได้ใช้มือพยายามปล่อยอสุจิเหล่าภิกษุเหล่านั้น พากันติเตียนท่านเสยสกะโดยอเนกปริยายแล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์ในเพราะเหตุเป็นเค้ามูลนั้นใน เพราะเหตุแรกเกิดขึ้นแล้วทรงสอบถามพระเสยกะว่า ดูกรเสยกะ ข่าวว่าเธอให้ใช้มือพยายามปล่อยน้ำสุจิหรือ จริงหรือ ท่านเสยะทูลรับว่าจริง พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่าดูกรโมฆบุรุษ การกระทำของเธอนั้นไม่เหมาะ ไม่สมไม่ควรไม่ใช่กิจของสมณะ ใช้ไม่ได้ไม่ควรทำ ไฉนเธอจึงได้ใช้มือพยายามปลดปล่อยอสุจิเล่า ดูกรโมฆบุรุษ ธรรมอันเราแสดงแล้วโดยอเนกปริยาย เพื่อคลายความกำหนัดไม่ใช่เพื่อความมีความกำหนัด เพื่อความพรากไม่ใช่เพื่อความประกอบ เพื่อความไม่ถือมั่น ไม่ใช่เพื่อมีความถือมั่น มิใช่หรือ เมื่อธรรมชื่อนั้นอันเราแสดงแล้ว เพื่อคลายความกำหนัดเธอยังจะคิด เพื่อมีความกำหนัด เราแสดงเพื่อความพราก เธอยังจัดคิด เพื่อความประกอบ เราแสดงความไม่ถือมั่น เธอยังคิดเพื่อความถือมั่น ดูก่อนโมฆบุรุษ อันธรรมเราแสดงแล้วโดยอเนกปริยาย เพื่อเป็นที่สำรอกแห่งราคะ เพื่อเป็นที่สร้างแห่งความเมา เพื่อเป็นที่บรรเทาแห่งความละหาย เพื่อเพิกถอนอาลัย เพื่อเข้าไปตัดวัฏฏะ เพื่อสิ้นแห่งตัณหา เพื่อคลายความกำหนัด เพื่อความดับทุกข์ เพื่อความไม่มีกิเลสเครื่องร้อยลัด มิใช่หรือ โอ้ย